ผมหนูน้อยณเดชน์ครับ ไอ้คนภาคไอ้คนภาคขึ้นไปนะ <laughs> ก่อนอื่นพวกเราก็ต้องไปหาเค้กสิหาเค้กอ๋อเหรอ ตรงนี้เราอยู่อุ้ยในห้องนี้มันไม่มีเค้กนี่นะมันต้องห้องข้างล่างอะ ไหนนะไหนไหนได้แล้วเฮ้ยร่วมอย่าหาเรื่อง <laughs> โนมอย่าหาเรื่องฉัน โอเคเปิดแมปเอาพอสมควรแล้วนะคะ แงน เดี๋ยวเราขึ้นไปอวกาศกันดีกว่า ยาฮู แม่หนูเพื่อนลากตรีนมาให้ ทีนี้เราไปกับเพื่อนๆดีกว่านะไปรวมกับเพื่อนเอบิลลี่ไปไหนเนี่ยโซโลเราก็มาปั่นของเรากันดีกว่าเนาะ ก่อนที่แมวจะมานะคะ แง้มอันนี้ตัวนี้คือเอาหัวดันด้วยนะฮึบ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  ว่าแต่แมวอยู่ไหนเนี่ย แมวหลงเหรอหรืออะไรนี่ว่าแล้วแมวไปหาบิลลี่จริงด้วยค่ะเดี๋ยวเราลงไปหาบิลลี่กัน อุ้ยเห็นชีสอยู่ตรงหน้าไม่ไปแล้ว ช่วยกันก่อนสิโว้ย เฮ้ยอย่าขอปั่นด้วยคนดีโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็ถือโอกาสไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่าฉันจะกินยั่วเธอ นี่ฉันจะกินยั่วเธอดูสินี่ แมวเป็นไงบ้างไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย <laughs> นี่ไง เดี๋ยวห้ามกด skill หนึ่งเดี๋ยวช่วยเพื่อนไม่ได้โอเคช่วยเพื่อนหรือยัง ช่วยก่อน โนมอย่าเพิ่งแกล้งกันได้ไหมเล่า เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย ร้องเป็นหมาเลยอย่าทำฉันฮึบเฮ้ยอย่า ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนห้ามบินเพื่อนห้ามบิน ไปวู้ฮู้ ดีนะพกการ์ดไลท์แบบว่าไม่เกรงกลัวมานะฮะ มาเร็วขึ้นลิฟต์มาโอเคเฮ้ยมาบิลลี่เดี๋ยวโอ้เรารู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ถ้าจะลากตีนไปหาเพื่อน ว้าว ปล่อยชีสก็ได้ครับพี่ชาย เอ้ยไม่โดนหรอกนะ เหตุการณ์มันคุ้นๆ <laughs> เหมือนเคยจู้ตรงนี้มาแล้วครั้งว้าว เฮ้ยอย่าเต้นรำอีกสักทีหนึ่ง ลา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  ฮึบ เราต้องดันรูใกล้ๆนี้ให้เสร็จอะเพราะว่ารูที่อยู่ตรงนี้นะมีเก้าอี้ที่จะบินแล้วเราต้องทำให้มันเสร็จเร็วๆ เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยกัน แงนเอาเพื่อนไม่มีควันเหรอ <laughs> ปล่อยควันก็ดีนะ ปล่อยควันก็ดีนะ แมวมาแต่แล้วยังไงแล้วไงไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่จะไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่เพื่อนตุยเย่ เจอกันของดี มาสิอยู่ตรงไหน มาเลย ไหนอะ ฉันก็ไม่เจอมันมันก็ไม่เจอฉันเหมือนกันประตูเปิดข้างบนนะคะเราอาจจะต้องล่อตีนแมวไว้ข้างล่างเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วเหรอ มันขึ้นไปแล้วเฮ้ย โอเค รู้สึกเป็นการขึ้นที่เหนื่อยมาก ว้ายแมวเหมียว ขึ้นไม่ถึงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เออ มันเล็งเราอีกแล้ว แล้วไง ถึงไม่มีจุดจุกเด็ด ฉันก็จุกแกได้อยู่ดี ปิ้ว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 เย้ย วู้ฮู้เออ เรียบร้อย หมายถึงเราเนี่ยจะเรียบร้อยอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนเราสู้กันมาตั้งขนาดนี้ เราจะมาแพ้เพราะเรื่องแค่นี้ไม่ได้นะ โอเค ได้มาแล้ว ประตูต้องแตก ประตู เดี๋ยวเข้า ความหวังเดียวของพวกเรา เย้ ต้านทาน ฉันมีต้านทาน วู้ฮู้
เพิ่งเข้าเกมมาใหม่ก็โดนรับน้องสนวมเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย